อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับในส่วนของเหรียญคริปโต Bitcoin Cash นะครับหรือว่า BCH นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ทำฟรีนะครับไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับก็เป็นเงินบาทไทยประมาณ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทไทยนะครับผมอันนี้ทำฟรีได้จริงใครที่สนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็สอนวิธีการทำเงินคริปโตนะครับผมเป็นสกุลเงินของ BCH หรือว่า Bitcoin Cash ที่ผมได้รับมาล่าสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับตรงนี้ผมไม่ได้ลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำฟรีบนมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็สามารถทำเงินได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับไม่เชิญเพื่อนก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนกันสำหรับใครที่กำลังมองหาเหรียญคริปโตฟรีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือกระเป๋าในการรับเหรียญคริปโตกันก่อนนะครับผมเลือกใช้เป็น Bitkub นะครับใครที่ยังไม่มีกระเป๋าเนี่ยแนะนำไปสมัครก่อนเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้เนาะสำหรับ Bitkub นะครับผมก็หาสมัครได้นะครับใน YouTube มีคลิปสอนค่อนข้างเยอะนะครับไปหาดูได้เลยนะครับเหรียญคริปโต BCH ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พันสองร้อย บาทต่อหนึ่ง BCH นะครับผมที่ผมได้รับมาเนี่ยก็ประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับผมสองร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะครับไม่ถึงหนึ่งเหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นการสมัครการใช้งานรวมไปถึงการถอนเงินนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับอ่าโอเคนะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมเลือกใช้ในการทำเหรียญคริปโต BCH นะครับแล้วก็ยังทำเงินปกติเหมือนเดิมนะครับเว็บไซต์นี้นะครับผมมีชื่อว่า faucet crypto dot com นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บไซต์ที่ยังทำเงินเหรียญคริปโตได้ปกติเหมือนเดิมนะครับตรงนี้เนี่ยทำได้ฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับทำผ่านมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ก็สามารถทำได้ แนะนำอย่างหนึ่งในการทำนะครับแนะนำเป็นตัว Google Chrome นะครับเพราะว่า Google Chrome เนี่ยสามารถแปลเป็นภาษาไทยได้เพราะว่าระบบของเว็บไซต์มันเป็นเมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับลิงก์สมัครนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดสมัครได้เลยผ่านมือถือ Android iOS คอมพิวเตอร์ได้หมดเลยกดผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามานะครับผมให้เรากดไปที่ลงชื่อเข้าใช้นะครับผมอ่ะพอเรากดเข้ามานะครับจะเป็นการสร้างบัญชีของคุณนะครับหนึ่งเลยคือตั้งชื่อผู้ใช้งานจะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับกรอกลงไปได้เลยนะครับอีเมลนะครับผมก็ให้เราเลือกใช้อีเมลที่เราสามารถเข้าไปยืนยันตัวตนในการสมัครได้เลยนะครับตั้งรหัสผ่านนะครับอย่างน้อยแปดตัวขึ้นไปนะครับภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลขนะครับผมตั้งลงไปได้เลยยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ยืนยันลงไปเนาะจากนั้นนะครับผมกดติ๊กถูกนะครับทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะแก้แคปชั่นนะครับดอกทิวลิปนะครับในแจกันเนาะเราก็เลือกไปนะนะครับพอมันขึ้นติ๊กถูกแล้วเราก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับนี่คือขั้นตอนการสมัครสำหรับการสมัครนะครับเมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมควรที่จะเข้าไปยืนยันตัวตนในอีเมลด้วยนั่นเองนะครับเมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับมันก็จะขึ้นหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยส่วนใครที่เป็นภาษาอังกฤษแนะนำให้ใช้ผ่าน Google Chrome อันนี้ผมใช้ผ่าน Google Chrome นะมันแปลภาษาไทยได้ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับในส่วนของหลักฐานการถอนเงินล่าสุดที่ผมได้ทำการถอนไปก่อนนะครับว่าผมถอนไปวันที่เท่าไหร่แล้วก็ยอดที่ถอนไปเนี่ยมันเข้าจริงหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะได้เป็นแนวทางในการใช้งานนะครับผมอันนี้เป็นหลักฐานการถอนเงินนะทั้งหมดนะครับในส่วนของ BCH หรือว่า Bitcoin Cash ที่ผมได้ทำการถอนไปนะวันที่ที่ผมทำการถอนนะครับดูวันที่ตรงนี้นะครับผมวันที่นะครับวันที่สิบเดือนสองนะครับผมเวลา เก้าโมงยี่สิบสองนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีนะครับอันนี้คือเหรียญที่ผมถอนไปนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่ง BCH แล้วก็มาดูในส่วนของอีเมลนะครับที่มีการแจ้งเตือนนะครับเมื่อใช้ในส่วนของกระเป๋า Bitkub ในการรับเหรียญเนี่ยมันจะมีอีเมลแจ้งเตือนนะครับเมื่อมียอดเงินเข้าไปยังกระเป๋า Bitkub นะอันนี้คือยอดนะครับที่เข้ามานะครับ ศูนย์จุดศูนย์หกหนึ่งสี่ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่ง BCH นะครับอันนี้คือยอดตรงกันนะนะครับยอดตรงกันนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูกระเป๋าที่ผมใช้นะครับว่าลิงก์กระเป๋าที่ผมใช้ในการรับเหรียญ BCH เนี่ยมันตรงกันหรือเปล่านะครับอ่าก็เข้ามาที่ wallet นะครับแล้วก็กดไปที่ BCH หรือว่า Bitcoin Cash กดฝากเหรียญขึ้นมาอ่าโอเคนะครับก็ดูในส่วนของเว็บไซต์ Faucet Crypto เนาะให้เราดูตรงสมบูรณ์ตรงนี้นะครับมันจะมีลิงก์กระเป๋าขึ้นมานะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับพอเรากดมาแล้วนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับที่อยู่นะครับอันนี้คือที่อยู่กระเป๋าเงินที่ผมใช้ในการรับเหรียญ BCH นะครับให้เราดูตรงนี้นะครับ ซี เจ็ดสิบ นะครับ ซี เจ็ดสิบ ตัวด้านหลังตรงนี้นะ ซี เจ็ดสิบ นะครับสามตัวหลังตรงนี้ ซี เจ็ดสิบ นะครับมาดูที่ Bitkub นะครับอันนี้คือกระเป๋า Bitkub นะเหรียญคริปโต BCH นะครับนี่เลยนะครับหรือว่า Bitcoin Cash ให้เราดูตัวหลังตรงนี้นะครับสามตัวนะอ่า BCH Address นะครับ ซี เจ็ดสิบ นะครับตรงกันนะลิงก์กระเป๋าตรงกันนะครับหรือว่าตัวนำหน้าสามตัว คิว พี ดับเบิลยู อ่า คิว พี ดับเบิลยู นะครับตรงกันนะครับผมก็คือเว็บไซต์นี้เนี่ยได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมก็ทำเงินมาเรื่อยๆนะครับรู้จักประวัติการถอนเงิน Bitcoin Cash เนี่ยผมถอนรัวเลยนะครับถอนเรื่อยๆนะครับผมถอนเรื่อยๆเลยนะครับผมทำฟรีได้จริงแน่นอนนะครับต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำแต่ละเมนูนะครับว่าคืออะไรทำเงินอย่างไรในส่วนของเว็บไซต์นี้ไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูด้านซ้ายมือนะครับมันสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะถ้าเป็นในคอมในมือถือก็น่าจะเปิดสามขีดขึ้นมานะครับในส่วนของหน้าแรกนะครับหน้าบ้านตรงนี้นะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้เลยนะครับในหน้าแรกตรงนี้เนี่ยทำอย่างไรนะครับในหน้าแรกนะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับจะมีการเรียกร้อง Faucet ที่เป็นกล่องของขวัญสีแดงนะครับเป็นการกดเคลมนะครับในส่วนของคะแนนนะครับคะแนนก็คือคะแนนเหรียญทองที่อยู่ด้านบนซ้ายมือตรงนี้นะครับเป็นคะแนนเหรียญทองเนาะที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเหรียญคริปโตนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะกดเคลมทุกๆสามสิบนาทีจะได้รับอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองสอง คะแนนให้เรากดรับรางวัลพอเรากดรับรางวัลเสร็จนะครับมันจะมีการแก้ captcha นะครับโดยการเรียงข้อความให้ถูกต้องนะครับเราก็เรียงข้อความตรงนี้นะครับผมเห็นไหมจะมีข้อความอยู่นะครับให้เราเรียงให้ถูกต้องนะครับวิธีการนะครับก็ดูนะครับว่าตัวนำหน้านะครับเป็นตัว P ตัวหลังเป็นตัว E นะครับบางอันเนี่ยมันจะเป็นตัว P แล้วก็ตัวเลขนะครับผมให้เรากดไปนะแล้วก็เรียงให้ถูกต้องนะครับพอเราเรียงครบแล้วนะครับผมด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่า get reward ให้เรากดตรงนี้เลยอ่าด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีคะแนนขึ้นมานะครับเหรียญที่ได้รับนะ สี่สิบ บสองจุดสองสอง เหรียญนะครับ แล้วก็คะแนนที่ได้รับเป็นคะแนนประสบการณ์บวกอีก สิบ คะแนนในบัญชีของคุณแล้วนะ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วสำหรับการกดรับทุกๆ สามสิบ นาที เมื่อครบ สามสิบ นาทีในครั้งถัดไปเราก็มากดรับต่อได้ ต่อมานะครับผมเรามาดูที่คำว่าเยี่ยมชมทุกวันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะ เยี่ยมชมทุกวันนะครับผม เราจะได้รับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดแปด คะแนนนะครับ เป็นการกดเช็คอิน เมื่อเราเข้าใช้งานในส่วนของเว็บไซต์ เราสามารถกดรับได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนของเมนูหน้าแรกนะครับต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อรับเหรียญนะครับ พี ที ซี โฆษณานะครับ ผมกดเข้าไปเลยอันแรก อันนี้เนี่ยจะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับ เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนน การคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับ เราก็สามารถกดคลิกได้เลยเว็บไซต์ไหนก็ได้ มีทั้งหมด สิบเอ็ด เว็บไซต์นะครับ เราจะได้รับคะแนนรวมทั้งหมดนะครับ ถ้าเราคลิกทั้งหมดนะ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดห้า คะแนนนะครับ วิธีการทำกดคำว่าดูนะครับ ในกรอบสีม่วงเลยนะครับ กดเข้าไปนะ แต่ละเว็บไซต์เนี่ยในส่วนของการดูนะครับ มันมีระยะเวลาไม่เท่ากัน สิบห้า วิ สามสิบ วิ สิบหก วินะครับ ผมก็ดูได้ อันนี้ สิบหก วินาที ต่อมานะครับ เราจะต้องแก้ captcha ก่อนนะครับ เรียงข้อความให้ถูกต้องเหมือนกันนะครับ เราก็กดเรียงไปนะ โอเคนะครับ เมื่อเราเรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กด get reward ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเวลาขึ้นด้านบนขวามือนะครับผม สิบหก วินาทีตามระยะเวลาที่เขากำหนดไว้นะ จากนั้นนะครับผมให้เรากดคำว่า continue นะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาในส่วนของเว็บไซต์โฆษณานะ ให้เรากากบาทปิดไปนะครับ แล้วเราก็จะได้รับคะแนนขึ้นด้านล่างขวามือตรงนี้ เห็นไหม นี่คือเสร็จเรียบร้อยสำหรับการคลิกเว็บโฆษณานะครับ เมนูต่อไปนะครับ แบบสำรวจที่เป็นรูปดินสอนะครับ แบบสำรวจสำหรับใครที่เป็นสายแบบสำรวจ พี ซี เอ็กซ์ นะครับผม ในส่วนของตรงนี้เนาะ ก็คือการวิจัยนะครับ ในการทำแบบสำรวจนะครับ ตอบแบบสอบถามนะครับ มันได้รับ coin หรือว่าคะแนนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ สิบแปด นาทีรับ หนึ่งพันสามร้อย คะแนนเนาะ สิบแปด นาทีรับ สองพันห้าร้อย คะแนนนะครับ ก็ให้เราเข้ามาทำตรงนี้เนี่ย เจ็ดพัน นะครับ เจ็ดพันแปดร้อย คะแนนถือว่าได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ หนึ่งหมื่นสามพัน นะทุกคน สิบเก้า นาทีรับคะแนน หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับผม นี่ครับ เราลองมาทำตรงนี้นะครับ มันได้รับคะแนนค่อนข้างเยอะนะสำหรับการทำแบบสำรวจนะครับ ใครที่ไม่ชอบทำแบบสำรวจก็ไม่เป็นไรนะครับ เมนูต่อไปสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ เกี่ยวกับการทำแบบสำรวจทั้งหมดนะครับ เราสามารถมาทำแบบสำรวจตรงนี้เพื่อที่จะเก็บในส่วนของคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับผมเดี๋ยวผมกดให้ดูสักหนึ่งอันแล้วกันเนาะกดนำทางขึ้นมานะครับ มันก็จะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ การทำแบบสำรวจนะครับ รวมไปถึงการดาวน์โหลด หรือว่าติดตั้งลงในเครื่องของเราเนาะ อันนี้เป็นในส่วนของแบบสำรวจนะครับนี่ครับเยอะมากนะครับ แล้วก็คะแนนเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ลองทำดูนะต่อมานะครับผม อันนี้จะเป็น short link นะครับในการแก้ short link นะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเนาะหนึ่งครั้ง สาม ครั้ง สอง ครั้งนะครับ รับในส่วนของ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับผมตามนี้นะครับเห็นไหมต่อมาเป็น พี ที ซี นะครับ พี ที ซี เนี่ยก็คือการคลิกเว็บไซต์โฆษณาวิดีโอนะครับ อันนี้จะเป็นการดูวิดีโอแล้วนะครับผม อันนี้อาจจะยังไม่มีนะมันก็จะมีหลายเว็บไซต์ที่เราสามารถเปิดเข้าไปทำกันได้นะครับ BitLab เนี่ยเรากดเข้าไปทำมันเลย BitLab นะครับก็จะเหมือนกับเว็บไซต์ทำแบบสอบถามทั่วไปที่เราเคยทำอยู่แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราทำตรงนี้เพิ่มเติมนะเมนูที่สี่นะครับในส่วนของความท้าทายที่เป็นรูปเป้ามีลูกดอกนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นการ ทำในส่วนของเว็บไซต์นะครับมันจะถึงระดับเลเวลนะครับตามระดับของเว็บไซต์เนาะถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นระดับให้ตอนนี้ระดับของผมอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ระดับนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราถึงระดับไหนเราก็สามารถมากดอ้างสิทธิ์เพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้นะถึงแค่ระดับแปดร้อยนะครับความท้าทายในการหมุนเวียนนะครับอันนี้เป็นคะแนนในเว็บไซต์นะแล้วก็สามารถมากดอ้างสิทธิ์ตรงนี้ได้นะครับเยี่ยมชมทุกวันนะก็ประมาณนี้ในส่วนของเมนูนี้นะครับเมนูต่อไปก็คือรายการตลาดนะครับแล้วก็รายการสิ่งของนะครับสำหรับรายการตลาดตรงนี้เนี่ยจะเป็นไอเทมนะครับที่เราได้รับจากการใช้งานเว็บไซต์มานะครับผมไม่รู้ว่าทำตรงไหนถึงจะได้นะมีอัญมณียาแหวนทองแหวนเงินสร้อยข้อมือนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำมาขายได้นะครับถ้าเรามีนะผมเคยทำคลิปสอนไปอยู่นะครับสำหรับการติดตามข่าวสารนะครับจากเว็บไซต์นะครับผมเราก็สามารถติดตามข่าวสารใหม่ต่างๆได้นะครับประมาณนี้เลยต่อไปนะครับผมกระดานผู้นำนะครับแล้วก็คู่มือการช่วยเหลือนะครับศูนย์สนับสนุนนะครับผลโหวตนะครับและก็ฝากและแลกเปลี่ยนตรงนี้ผมไม่แนะนำนะต่อมานะครับผมเรามากดที่เมนูการอ้างอิง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการอ้างอิงเนี่ยก็คือการแนะนำหรือว่าเชิญชวนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ขึ้นมานะครับอยู่ที่ความสามารถของเราเองว่าเราเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเทคนิคของแต่ละคนเนี่ยแนะนำแบบไหนนะครับแนะนำได้ทุกช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok ได้หมดทุกช่องทางนะครับโดยการใช้ลิงก์แนะนำตรงนี้ในการส่งต่อนะครับเราจะได้รับค่าแนะนำนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเพื่อนของเราใช้งานเว็บไซต์นะครับทำเงินเหมือนกับเรานะครับเราจะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาเมนูการถอนเงินนะครับการถอนเงินเนี่ยมีขีดจำกัดการถอนรายวันของแต่ละบุคคลนะครับไม่เท่ากันอยู่ที่ระดับของเลเวลนะนี้ผมอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพันห้าสิบ คะแนนในการถอนหนึ่งวันนะครับเวลาเราจะถอนนะครับเราก็มาดูว่าเหรียญไหนที่สามารถถอนได้เราก็มาดูเลยนะครับตอนนี้นะครับผมเปิดให้ถอน Bitcoin Cash นะครับ Bitcoin แล้วก็ Dash นะครับ Digibyte Dogecoin Ethereum Classic Litecoin นะครับมี ที อาร์ เอ็กซ์ ก็คือ Tron นะครับ Zcash นะครับ Solana ก็คือสามารถถอนได้ทุกเหรียญเลยณตอนนี้แต่ถ้าเหรียญไหนขึ้นปรับปรุงหรือว่าซ่อมบำรุงเนี่ยก็ให้เรารอทางเจ้าหน้าที่ของเว็บนะครับในการเติมเหรียญหรือว่าซ่อมบำรุงนะครับแต่ถ้าเหรียญไหนหมดนะครับมันขึ้นไม่สามารถถอนได้เนี่ยให้เรารอทางเจ้าหน้าที่นะครับของเว็บนะในการเติมเหรียญเติมเงินเข้ามาในระบบนะครับเพื่อที่จะให้เราถอนนะครับเพราะว่าบางคนใช้งานแล้วก็ถอนเยอะมันก็หมดนะครับอ่าตอนนี้นะครับผมสามารถถอนได้ก็คือ Bitcoin นะถ้าผมถอน Bitcoin เนี่ยผมจะได้เท่าไหร่นะครับในการถอนขั้นต่ำของแต่ละเหรียญนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าขั้นต่ำเท่าไหร่เราก็กดดูได้เลยนะครับ Bitcoin Cash หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับ Bitcoin นะครับอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย คะแนนเอ้ย ห้าพันเก้าร้อย คะแนนนะครับเหรียญ Dogecoin นะครับขั้นต่ำ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะ Litecoin หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนนะครับแล้วก็ดูได้นะครับผมถ้าเราจะถอนนะครับในส่วนของที่อยู่นะครับที่อยู่ wallet ของคุณนะครับคุณสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้มันไม่ได้บังคับเนาะนะครับ Bitcoin นะถ้าผมถอน Bitcoin เนี่ยจะได้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวไปคำนวณดูนะถ้าผมถอน Bitcoin ตอนนี้นะครับก็จะได้ประมาณ สอง ร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับผมประมาณนี้นะครับไม่ต่างจากยอดที่ถอน Bitcoin Cash ไปก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้นะครับผมสามารถถอน Bitcoin Cash เพิ่มได้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับผมราคาเนี่ยก็น่าจะประมาณเท่ากันนะก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับว่าคุณเนี่ยจะถอนเหรียญอะไรนะครับผมเลือกเป็น Bitcoin แล้วกันเนาะเข้ามาที่ Bitkub นะครับแล้วก็ไปเอาลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin มาใส่นะครับผมอ่ะกดคัดลอกไปเลยนะครับแล้วก็วางลงไปในช่องนี้แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับผมแล้วก็แก้ captcha ก่อนเลยนะครับพอมันติ๊กถูกแล้วเนี่ยก็ให้เรากดถอนนะครับอ่าด้านล่างเนี่ยมันขึ้นความสำเร็จแล้วกากบาทปิดไปกดยกเลิกนะเราลอง refresh ดูนะครับผมคะแนนเนี่ยถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขีดจำกัดการถอนรายวันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ให้เรารอถอนในวันถัดไปนะต่อมานะครับมาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้คือยอดที่ผมถอนไปเมื่อกี้นะครับผมกำลังประมวลผลนะครับไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเงินเข้าที่กระเป๋าของเราแน่นอนนะครับ Bitcoin นะครับหรือว่า บี ที ซี ที่ผมถอนไปเนี่ยตามนี้เลยนะครับก็ควรที่จะดูขั้นต่ำของแต่ละกระเป๋าด้วยนะครับว่าเขารับขั้นต่ำเท่าไหร่ในส่วนของ บี ที ซี นะครับสำหรับ Bitkub นะครับผมขั้นต่ำเท่านี้ก็สามารถถอนได้เนาะหลักหมื่นซาโตชิก็ถอนเข้าได้นะครับโอเครอเงินเข้านะเว็บไซต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ Faucet Crypto ยังทำเหรียญคริปโตได้ปกติเหมือนเดิมใครที่ยังเล่นอยู่ก็ยังเล่นได้ส่วนใครที่เป็นมือใหม่อยากจะลองใช้งานดูก็ลองสมัครทำดูได้นะทำฟรีได้จริงๆแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ